อ่ะวันนี้จะเล่นเกมCaiShenDaoนะคะ จากค่าย KaGaming เนาะนี่เล่นห้องเล็ก เรามาแค่400นะคะเบาๆ2ละกัน เผื่อแบบได้สัก100 200ก็ยังดีอะ จะได้ไหมยังไม่รู้เลยคิดไปดีคิดดีๆไว้ก่อนไง ปลายังออกมาน้อยเกินไปนะคะเดี๋ยวรอก่อน ยิงไปก็อาจจะได้อะได้ลูกฟุกอะ ไม่มีลูกฟุกสักตัว ฮะ แน่ เข้าให้ที่ไหนอะ เนี่ยแล้วมันก็จะความรู้สึกช้า4ไปเลยแล้วกัน เผื่อ โป้งปังได้อะไรดีๆสักหน่อย เรามาเท่าไหร่นะ400ถ้วนนะคะ ขอร้องละช่วยแบบ be kind to me ได้ไหม <laughs> ให้มันเล่นง่ายๆจะได้ไม่ต้องกลับมาเล่นซ้ำ หมายถึงว่าไม่ต้องเล่นอีกรอบเพื่อทวงคืนอะไรอย่างนี้ ตัวใหญ่ๆไม่เข้าให้เลยเหรอ แล้วก็ขวางทางไปหมดยิงอะไรก็ไม่ได้40นั่นแหละ เข้ามานะจ๊ะ หามุมก่อนปลาไม่ค่อยมี เอาเลยไหม เอาเลยก็ได้500ถึงไหมนะโอเคอย่างน้อยก็ได้มา100แล้วเว้ย <laughs> ดูเหนื่อยๆดูเหนื่อยๆ เอ้ยไอ้นั่นมายิงมาถึงก็ได้ดีเลยนะ เขาน่าจะเล่นปืนแรงกว่าเราโอ้โหจะได้ยิงซะจ่อขนาดนั้น เราก็ไม่ไหวจะสู้หรอกนะ โอ้ กลับมาที่400อีก จะไปมากกว่านี้ได้ไหมล่ะ ไม่ มันต้องรัวอย่างเขาแหละแต่เราแบบเอามาน้อยไง โอ้ย ยิงหนักก็ไปเหอะ จริงๆ ไม่แย่งเลย เล่นไปคนเดียวงั้นนะ ยิงอะไรขนาดนั้นน่ะ น่าจะเล่นปืนหนัก ขอบคุณนะ กลับขึ้นไป500ยังไงล่ะแม่ทีเนี้ย แล้วเราจะกลับขึ้นไปได้เหรอคำเดียว เอ้ยกลับขึ้นมาได้ กลับขึ้นมาได้อยู่ทุกคนโอ้เดี๋ยวก็ได้อยู่แค่100เดียว150ถามว่าแย่ไหมมันก็ไม่แย่ดีกว่าไม่ได้อะไรเพราะมันก็ดูตึงๆอยู่นะ ยิงเจอข้างๆยิงรัวเนี่ยก็ไปไม่ไหวเหมือนกัน เขารัวมากอะ แต่ถามว่าเขาจะคุ้มไหมอันเราก็ไม่รู้ไม่อาจรู้ได้ เพราะเขารัวมากจริงๆ เราจะลองไป8แล้วนะคะ เผื่อจะได้เพิ่มไหม รอก่อนนะคะ ปลายังไม่ค่อยออกมา เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เอาเลย ดีๆเด้อดีๆเด้อดีที่ดันขึ้นมานะคะ1,000ถึงไหมเนาะ ไม่ถึงนะ980ก็ได้500แล้วเนี่ย อีกนิดนึงก็ได้600แต่เราอย่าไปวอลแวร์เลยเอาแค่นี้ก็โอเคแล้วพอใจ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย